ประชาสัมพันธ์จากองค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมือง รู้รอบพระราชบัญญัติที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 ตอนการประเมินภาษีเขาประเมินกันอย่างไร วิธีการประเมินทุนทรัพย์เพื่อนำมาเป็นภาระภาษีนั้น องค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมือง จะได้รับข้อมูลจากกรมที่ดินว่าบุคคลใดถือครองที่ดินเนื้อที่เท่าไรจำนวนกี่แปลง โดยข้อมูลที่ส่งมานั้นจะส่งมาเฉพาะในเขตที่รับผิดชอบเท่านั้น กรมธนารักษ์จะเป็นผู้ประกาศราคาประเมินที่ดิน ในแต่ละแปลงว่ามีมูลค่าต่อตารางวาที่ตารางวาละเท่าไร องค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมือง จะต้องทำการออกสำรวจการใช้ประโยชน์บนที่ดิน ว่าผู้ครอบครองที่ดินใช้ประโยชน์ประเภทใด โดยในการใช้ที่ดินแต่ละประเภทก็จะมีอัตราภาษีที่แตกต่างกัน โดยการใช้ที่ดินตามกฎหมายและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง จะมี